สวัสดีค่ะ ทุกคนบรรยากาศยามแลงนะคะอันนี้ฝนตกนะคะ ตกแล้วพยายามปูยามป่ามาค่ะ ตามไปดู ทางลมด้วยลูกหลาน ใบม่วงก็ลงเต็มเลยนะคะ ดูไอ้เสือ ใบม่วงก็เต็มฝนตกลูกหลาน เต็มเลยดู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 
ไอ้ม่วงมันร่วง
มันร่วงลมฝนตกลงมาเมื่อกี้เนี่ยทั้งลมทั้งฝน ก็เลยพากันไปยามป่า มาแล้วค่ะทุกคน ค่ะนี่แหละค่ะ มีตัวงามๆอย่ามาเมื่อกี้ในป่ารอบนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนทำแบบนี้แหละ
ปาดเอาดูกมันออก
นี่แหละทุกคน ใช้ชีวิตธรรมชาตินะคะ หากินง่ายๆ หามาได้แล้วก็ทำไว้ทอดไว้อยู่ไว้กิน ทำป่า เสือเอ้ย พอขวดห้าเม็ดนะ นี่นี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
แม่นี่ไหมลูกหลาน แม่บอกเอก
ทำอะไรกินเหาะจะต้มเค็มป่ะ ต้มเค็มสดน้ำร้อนๆ
แข็ง แข็งครับปลานี่
ปูดมาใส่
กูขาดกูปลาแข็งเลยก็ได้
<laughs>
หัวมันก็สุดยอดเลยต้มเค็ม ยามมันต้มเค็มเนี่ยก็ก่อไฟย่าง นี่ เจียมดีๆก็ทอด กรอบกินดี ก้างบ่มีล่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาลูกลาหลานไปก่อน อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อ เอฟซีทุกท่าน กับข้าวปู่กับย่าก็ได้แล้ว อันนี้ย่างเนาะ วิถีชาวบ้านของเราหากินง่ายๆ แบบซี่แล้วลูกหลานทุกผู้ทุกคน เจอกับปู่กับย่าคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อ เอฟซีทุกท่าน ทุกคู่ทุกคนนะคะ
สุดท้าย
สุดท้ายว่าซั่น ว่ากันไปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เอฟซีทุกท่าน ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ